กดสตาร์ทเงียบเลยนะครับ ไม่ติดนะฮะ
ไม่ติด
กดสตาร์ทไม่ติด
ไม่ว่ารถคุณจะบรรลัยแค่ไหน เราพร้อมที่จะทำให้มันบรรเจิด เพราะเราคือ BunRaiYon
สวัสดีครับแฟนเพจ BunRaiYon ทุกท่านนะครับวันนี้พามาดูเป็นรถ MINI Cooper นะครับ คันนี้สไลด์รถมานะครับอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับก็เดี๋ยวเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเอา หาวิธีเอาเข้าอู่ครับ เดี๋ยว เข็นเข้าอู่กันนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ มินินะครับคันนี้เป็น Cooper S นะครับเป็นตัว Countryman นะครับ คันนี้ ก็เดี๋ยวหาวิธีเอาเข้าอู่ครับ ก็สไลด์เขาสไลด์มาลงที่จอดรถนะครับก็เดี๋ยวเข้าอู่ไปเช็คกัน นะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อาการอะไรนะพี่แอม
สตาร์ทไม่ติด
เอาลองสตาร์ทให้ดูหน่อยพี่ยังไงครับ กดสตาร์ทเงียบเลยนะครับ ไม่ติดนะครับ
ไม่ติด
กดสตาร์ทไม่ติดให้เช็คเนี่ยขึ้น
เนี่ย ได ไม่ติด
ignition switch on นะครับสตาร์ทไม่ติด ก็เช็คแล้วเป็นที่ไดสตาร์ทใช่ไหมพี่
มอเตอร์สตาร์ท
ก็ตอนนี้ไดมายัง
มาแล้วมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนไดกันเลยครับนี่ครับไดสตาร์ทของแท้ป่ะพี่
อันนี้ เดี๋ยวนะ
อ๋อของแท้โอ้โหเบิกศูนย์
ใช่แท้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 
BM มา ครับเพราะว่ามินิเป็นอะไรเหมือนกับ BM ครับใช้อะไรของ BM นี่แหละครับ MINI Cooper นะตอนนี้เป็นตัวไหนนะพี่
F60 ตัวใหม่
อ๋อโอเคโอ้โหนี่ไดใหม่ๆนะครับกิ๊บๆนะ ไดสตาร์ทนะ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาเปลี่ยนไดสตาร์ทใส่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าติดไหมนะครับนี่สไลด์มานะคันนี้นะสตาร์ทไม่ติดกดสตาร์ทเงียบนะครับเครื่องไม่หมุนเลยนะครับ
ไม่หมุนเลย
แต่แบตเตอรี่อ่ะแบตเตอรี่เช็คแล้วแบตไม่หมดนะครับก็คือ ตรวจเช็คคิดว่าเป็นที่ไดสตาร์ทเนี่ยครับที่ว่าไม่หมุนให้เครื่องยนต์ทำงานนะครับเลยสตาร์ทไม่ได้ครับ
แบตเพิ่งเปลี่ยนตอนปีใหม่
อ๋อไม่น่าเสียเร็วเนาะ
เปลี่ยน ไม่น่า
แต่คิดว่าน่าจะเป็นที่ไดสตาร์ทนี่แหละครับก็เดี๋ยวให้พี่แฮมเขาลุยเปลี่ยนไดสตาร์ท ครับ MINI Cooper นะครับ นี่ครับทุกคนหน้าตาของไดสตาร์ทนะที่ทำหน้าที่สตาร์ทเครื่องยนต์ทั้งเครื่องนะ เนี่ยเหมือนมีคราบน้ำนะพี่แฮม
ใช่คราบน้ำ
เนี่ยเหมือนคราบน้ำมันไม่ทำงานครับมันน็อกไปแล้วมันเลยสตาร์ทเครื่องไม่ติด ตอนนี้พี่แฮมใส่ไดสตาร์ทใหม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าติดไหม แฮม test หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับติดชึ่งแล้วขออีกทีขออีกทีพี่ขออีกทีนึง นี่ครับ นี่ครับติดเลยครับ โอ้จบเลยไดสตาร์ทตัวเดียว นี่นะ ไดสตาร์ทตัวเดียวนะครับเครื่องติดเลยมินิ เป็นไงพี่
Cooper S จบที่ผม
เย้ โอเคครับทุกคนก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับ MINI Cooper นะครับ Countryman คันนี้นะครับ ก็อาการสตาร์ท ก็เครื่องไม่หมุนเลยนะครับสตาร์ทเงียบนะครับหรือเขาเรียกกันว่าสตาร์ทเงียบนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็สไลด์มาที่เรานะครับก็เข็นเข้ามาครับกว่าจะเข้าอู่ได้นะ เข็นเข้ามาแล้วก็ มาเช็คอยู่พักหนึ่งครับพี่แฮมก็เช็คก็ เจอตัวก็คือตัวไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทก็คือตัวมอเตอร์สตาร์ทครับมอเตอร์สตาร์ทคือ ตัวที่สั่ง ให้เครื่องหมุนนะครับก็คือ มันน็อกนะครับมันไม่ทำงานนะครับทำให้สตาร์ทเงียบนะครับเราก็เบิกของใหม่แท้มาเปลี่ยนก็จบ อยู่ที่ 30,000 นิดๆนะครับรวมค่าแรงรวมอะไรนะครับเป็นของใหม่แท้นะครับเป็นของ BM นะครับ เพราะว่ามินิใช้อะไรเป็นของ BM เหมือนกันนะครับก็จบส่งรถลูกค้าได้นะครับสำหรับเคสนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจBunRaiYonของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ